เราสามารถสอบผ่านได้ภายในครั้งเดียวเพียงแค่เข้าใจคลิปนี้ครับ ปัญหาของน้องๆที่สอบส่วนใหญ่หลักๆแล้วมี2ข้อคือ สายอำนวยการมีการแข่งขันที่สูงกว่าสายปราบปราม อีกข้อหนึ่งคือไม่รู้ว่าข้อสอบออกอะไรควรเน้นตรงไหน นี่คือสาเหตุที่ทำให้เราได้คะแนนไม่สูงพอที่จะติดตัวจริงได้ ดังนั้นผมจึงได้ออกแบบคอร์สสำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบนายสิบตำรวจสายอำนวยการไว้ ซึ่งเป็นคอร์สที่เหมาะสำหรับน้องๆที่มีพื้นฐานค่อนข้างต่ำไปจนถึงระดับปานกลาง เพราะได้นำเอาเนื้อหาที่ออกสอบและแนวข้อสอบเก่ามาถ่ายทอดโดยใช้ภาษาที่ง่ายที่สุด พร้อมทั้งเราได้เชิญอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศ และการใช้โปรแกรม Microsoft Office มาบรรยายโดยละเอียด ซึ่งในการสอบนายสิบตำรวจสายอำนวยการ การใช้โปรแกรม Word Excel PowerPoint นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับ ที่จะทำให้เราทำคะแนนได้สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับ และที่สำคัญเนี่ยภายในคอร์สจะเป็นการปรับกระบวนการคิดที่มีต่อวิชาต่างๆใหม่ รวมถึงการทำข้อสอบให้ถูกต้องและทันเวลาครับ สิ่งที่จะได้ในคอร์สนี้คือ 1. คอร์สออนไลน์ความยาวกว่า 40 ชั่วโมง 2. ไฟล์เอกสารประกอบคอร์ส และ 3. หนังสือแนวข้อสอบนายสิบตำรวจสายอำนวยการ พร้อมเฉลยและคำอธิบายกว่า 2,200 ข้อ แล้วพบกันในคอร์สครับ